สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะครับผมชุด พับกระจกออโต้สำหรับตัว Fortuner MC ใหม่ 2020 นะครับผมตัวนี้ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะแบบ Y socket เลยไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผมตอนนี้เราทำการรีวิวให้ดูวิธีการล็อกนะครับผมอันนี้ล็อกรถล็อกอยู่นะครับลอง unlock ดูนะฮะ ระยะไกลๆก็สามารถที่จะ เปิดได้แล้วก็ ล็อกรถกระจกก็จะพับเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับผม หรือเราก็สามารถที่จะปลดล็อกจาก keyless ตัวนี้ก็ได้นะครับผม ตรงมือเปิดนะครับแล้วก็ปิดได้เหมือนกันเช่นเดียวกันไปดูด้านหลังไกลๆนะครับผม ก็จะกางออกอัตโนมัติแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถทำให้ลูกค้านะฮะสามารถเช็คได้ว่ารถของเราล็อกอยู่หรือไม่ล็อกนะครับผมดูจากระยะไกลได้เลยนะครับผม ก็ช่วย save ความปลอดภัยให้กับตัว รถของท่านได้ด้วยนะครับแล้วก็สะดวกสบายในเวลาที่เรา ล็อกรถนะครับก็ไม่จำเป็นต้องที่จะกดล็อกจากพับกระจกจากด้านในนะครับผม แค่ล็อกรถก็พับเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับผม ท่านใดสนใจติดตั้งก็สามารถติดต่อได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม LK ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ